สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมือง Sakura มหาตภัยกัน เย่ๆไปดูกันเลย เฮ้ยนี่ปวดสางเจี๊ยบกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันจะไปรู้ไหมล่ะปึงปังโฉดูสิเนี่ย อุ้มฉันจนจะหลุดมืออยู่แล้วอะ เฮ้ย ก็ใจเย็นๆหน่อยสิ ดูสิเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองเราก็ไม่รู้ทำไมลาวามาเต็มเลยเนี่ย นี่แต่งตัวเสร็จพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะยังต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีกเหรอ แล้วนี่ฉันจะหนีออกไปยังไงดีเนี่ย ปวดขอเสนอไอเดีย ยังไงล่ะ ขึ้นรถไปสิ โอ้ยมันจะขึ้นยังไงล่ะ ดูรถยางแบนหมดแล้วมั้งน่ะ จมลาวาไปแล้วอะจักรยานก็เหมือนกัน แล้วนี่ฉันจะออกไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ย ไม่รู้สิ งั้นก็ขอความช่วยเหลือคนละกันนะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย งั้นลองดูก่อนก็ได้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันออกไปจากบ้านไม่ได้ ช่วยด้วยค่ะ ออกจากบ้านไม่ได้ ช่วยด้วยค่ะ โอ้ยตะโกนจนเจ็บคอเลยยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย งั้นเราต้องใช้ทริคดีๆแล้วล่ะ กระโดดลงลาวาไปเลยเฮ้ยจะบ้าเหรอ นี่ โอ้ย ขอความช่วยเหลือสองตัวนี้ไม่เคยได้เลยล่ะ งั้นฉันว่าก็มีทางเดียวนี่แหละที่ขับรถไป ยางแบนยังไงก็ขับให้ได้แล้วกัน โอเค อึ๊บ โอเค มาเร็ว ขึ้นรถเร็ว อึ๊บ โอเคเฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ยางไหมแต่ไม่แบน ว้าย เกิดระเบิดอะไรตรงนั้นอีกเนี่ย มีรถชนกันด้วยอะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองแล้วเนี่ยปวดเจี๊ยบ พอจะรู้ข่าวบ้างไหมอะเฮ้ย มีคนตายด้วยอะจมลาวาเลย โอ้โห แล้วไปทางไหนได้บ้างเนี่ย ทำไมแถวนี้มันไม่มีลาวาล่ะ นั่นนะสิ เดี๋ยวนะ ว้าย เดี๋ยว เจี๊ยบ เฮ้ย เสียว่า เดี๋ยว แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จอดรถแล้วลงไปก่อนก็ได้ไหม โอเค เดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปลองถามพี่มะนาวที่ยูมาดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ นี่ ลงมาสิเจี๊ยบเร็วๆ โอเค เจี๊ยบมาแล้ว ไปเจี๊ยบมาเร็วมา โอเคไป <sighs> สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ คือว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกันนะคะ ทำไมมันมีลาวาท่วมมาเต็มเมืองเลยอะ แล้วก็มีระเบิดตรงนั้นด้วยนะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพิ่งมาเปิดตอนเช้า และทีนี้สักพักหนึ่งก็มีระเบิดค่ะ และลาวามันก็ไหลมาจากระเบิดนี่แหละค่ะ อ๋อเหรอคะ แล้วก็มีน้ำท่วมตรงใกล้ๆตึกยากุซ่าด้วยนะคะ หลังโรงเรียน Sakura นะคะ ฮะ จริงเหรอคะ ใช่สิคะ โอ้โห นี่ มีคุณครูกับนักเรียนนี่ขึ้นเรือไปกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย โอ้โห แล้วก็ตรงลาวานั่นน่ะผอ.เขากำลังจะวิ่งกลับบ้านลาวาไหลมาไม่ทันตายคาที่เลย อ๋อหนูเห็นอยู่เสื้อน้ำเงินใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็มีผู้หญิงนอนตายอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะตรงนั้นก็คือเขาก็โดนลาวานี่แหละแล้วก็ไหลมานี่แหละ อ๋อค่ะ แล้วก็ดิเชอรี่ที่ชอบมาซื้อของที่ยูมาร์ทพี่ทุกวันน่ะนี่ก็ตายเหมือนกันนะไม่รอดหรอกน่ะศพจมอยู่ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้พี่เห็นนะเอ้ยติดตาโอ้นี่พี่เห็นทุกอย่างเลยเหรอคะเนี่ยสุดยอดจริงๆบอกไม่รู้ งั้นขออะไรแก้หิวหน่อยละกันค่ะไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวซื้อให้ สองตัวนี้ด้วย <laughs> อ่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะอ่ะนี่ค่ะ เอาถูกๆเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะมาเร็วกินข้าวกันก่อนกินตรงนี้แหละ ไม่กล้าไปไหนแล้วเนี่ยเอาไป ไม่เอาเหรอ ไม่เอาฉันไม่อยากกินไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันกินเองก็ได้ อร่อย ฉันอยากกินอาหารเม็ดโอ้ยมันไม่ใช่เวลานะตอนนี้เนี่ย คือ ที่นี่อาหารเม็ดยังมีอยู่ไหมคะไม่มีแล้วค่ะมีแต่อาหารซองไม่เอาปวดไม่ชอบปวดไม่ยอมนะโอ้ยอยู่เฉยๆก่อนสิเดี๋ยวฉันช่วยหาวิธีก่อนนะว่าจะทำยังไงให้ออกไปจากตรงนี้ได้เนี่ยมีระเบิดอยู่ตรงนั้นด้วยอะ รู้ละ ฉันขอเสนอไอเดียนะ ขับรถไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้เลยนี่เลี้ยวไป โอเคไหม มันจะไม่มีลาวาเหรอมีไม่มีไม่รู้อะไปก่อนหาวิธีออกจากเมืองให้ได้ก่อนเถอะวุ่นวายจริงๆเลย แล้วนี่นายกแมวก็ไม่อยู่ซะด้วยแหละ ดูสิเนี่ยเขาพยายามจะออกมาเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วว่าตอนนี้ฉันเห็นข่าวอยู่ว่า เอาเฮ้ยนี่ไงมีสะพานขึ้นสวนสนุกไปเดี๋ยวแต่ว่าทางนั้นมันทางตันนะไปไหนไม่ได้หรอกโอ้ยนี่ไงน้ำท่วมจริงๆด้วย โอ้ย นะเอ้ยนี่ไงเรือที่เขาบอกว่ามีคุณครูอ่ะเดี๋ยวเราลงไปขึ้นอ่ะเขาก็ได้ไปเร็วเอาขึ้นมาเลยจ้าใครจะขึ้นขึ้นมาเลยเร็วๆก่อนที่คนจะเต็มเอานะ มาเร็วสิ เจี๊ยบมา ปวด โอ้ยปวดสั่งโกรธ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะตอนนี้เรือติดอยู่ตรงนี้มา2 ชั่วโมงแล้วนะ2 ชั่วโมงเหรอคะใช่แล้วล่ะ นี่ โห มีเด็กๆกำลังจะไปโรงเรียนแต่ฉันจะบอกว่าเด็กๆอะส่วนใหญ่อะ ตายหมดแล้วเพราะว่าโดนลาวาแล้วก็โดนน้ำส่วนใหญ่ก็จมน้ำนี่แหละเพราะน้ำมันก็เยอะ แต่มีบางส่วนที่จมลงไปในลาวาบ้างนะตอนเนี้ย ก็เหลืออยู่แค่2 คนในโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ยฮะจริงเหรอคะคงไม่หรอกอาจจะมีบางคนที่เขาออกไปจากเมืองนี้แล้วก็ได้ ใช่ไม่ทุกคนหรอกจ้ะ แย่แล้วแล้วเราจะออกไปไงล่ะเนี่ย ทั้งหนาวทั้งร้อนไม่รู้อากาศเป็นยังไงเนี่ยตอนเนี้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย คือเมื่อเช้าหนูตะโกนให้คนช่วยก็ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ ตรงนั้นน่ะไม่มีคนแล้วออกมากันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีล่ะคะเนี่ย โอ้โห ดูสิ แย่มากเลยอะ นี่ หนูว่าเดี๋ยวหนูลองหาทางออกให้นะคะ เดี๋ยวขับรถไปก่อนก็ได้ โหรถจะแบนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเติมยาง เอาก่อนช่างมันเถอะตอนนี้ หาทางหนีเอาไว้ให้ได้เถอะ รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ โอ๊ย เดี๋ยวถนนลื่นจัง โห ไม่ลื่นได้ยังไงเมื่อกี้ไปชุบน้ำมาซะแห้งเลย โอ้ย ไปยังไงดีเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มีทางว่างอยู่นะ แต่ว่าดูสิ เกือบโดนระเบิดแล้วไหมล่ะ นี่ไฟไหม้ขนาดนี้ไม่มีรถดับเพลิงเลยเหรอ เฮ้ยเมืองเรานี่แย่ๆเนาะ ไงดีอะ งั้นคงมีทางเดียวแล้วล่ะ แต่ว่าทุกคนจะขึ้นรถมายังไงหมดล่ะ เห็นเมื่อกี้ก็มีเพียบเลยอะ นั่นนะสิ เฮ้ย แล้วทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ย คงมีทางเดียวอะขึ้นไปที่สวนสนุกนี่แหละโอ้ย เดี๋ยวรถเฉียวระเบิด ไม่ได้นะ อย่านะ โอเค ผ่านมาได้ โอ้โห อุ้ย ทุกคนคะ ทุกคน คุณครู คือว่าหนูได้ทางออกแล้วล่ะค่ะ เราอ่ะคงต้องออกไปจากทางสวนสนุกจริงๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันมีทางตันน่ะ ก็ไม่รู้จะไปยังไงดีเนี่ย นั่นนะสิเฮ้ย เห็นนะ มีทางนั้นอยู่ น้ำไม่ท่วมด้วย เอางี้ รถนี่นั่งได้กี่คนนะจ๊ะ อีก2คนก็เต็มแล้วค่ะ เอาไงดีล่ะ งั้นทุกคนลงมาจากรถก่อน หรือว่าเราจะพายเรือไปดีอะเรือมันไม่ไป เนี่ยพยายามโขดันแค่นั้นก็ไม่ไปแล้วเนี่ย งั้น เดี๋ยวหนูเสกรถมาให้ใหม่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปด้วยเลย ได้จ้ะ แต่ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย นายมาเร็วขึ้นรถขึ้นรถ โอเค โอเค มา ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ตามมาเลยค่ะ มา ขึ้นรถมาเลย จะพอไม่พอยังไงก็ไม่รู้แล้วล่ะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้อะ เอาไงดีล่ะเนี่ย เต็มซะด้วย งั้นเอาอย่างนี้นะคะ มา เจี๊ยบ ปวด เราไปกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยวนกลับมารับใหม่ ได้ โอเค โอเค อ้าว ที่ไม่ทิ้งฉันล่ะ เอ้า เจี๊ยบปวด ทำไมไม่เดินตามมาเนี่ย โอ๊ยทำไม ฉันต้องถามเธอมากกว่าว่าทำไมไม่รอ รอก็ได้มา งั้นอีก2คนยังไม่ต้องขึ้นรถนะคะเดี๋ยวหนูให้ หมากับแมวหนูไปก่อนละกัน ใครก็ได้เสียสละก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบโอเค เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปส่งที่สวนสนุกก่อนละกันอ้าวทำไมไม่มาล่ะ โอ้ยเดี๋ยวปวดค่อยไปอีกรอบก็ได้เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่ขนาดรถใหญ่ยังขึ้นกันไม่หมดเลย คนจะเยอะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวจอดตรงสวนสนุกนะคะแล้วทุกคนลงไปรอข้างล่างค่ะอย่างน้อยตรงนี้ก็ปลอดละกันปลอดภัยอยู่ ถึงจะไม่ 100% ก็เถอะมาทุกคนลงมาเร็ว โอเค เฮ้ย มาเจี๊ยบเดี๋ยวฉันไปรับปวดสั่งทุกคนใหม่ก่อนอีกรอบ โอ้ทุกคนนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีใครทราบไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันนี่เริ่มเบื่อแล้วนะเนี่ยเมืองเรามีแต่เรื่องอะไรแปลกๆอะ เฮ้ยปวดมาแล้วอ้าวปวดแล้วมันไม่มาตั้งแต่แรกล่ะ มาเดี๋ยวฉันไปรับทุกคนก่อนหวังว่าจะพอนะ รถคันเดียวยังเอาไม่อยู่เลยว้ายเฮ้ยเดี๋ยวไม่นะโอ้ยเดี๋ยวลื่นโอ้ยโอ้ย ชนเลย ว่ามันลื่นมากเลยอะ ปวดเอาไงดีปวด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  ปวดโอ๊ย เฉียวครูเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวรถมันลื่นมากเลยอะค่ะครู เดี๋ยวให้ทุกคนไปเลยอ่ะมาเร็ว ขึ้นรถเลย โอเคค่ะ ใครขึ้นพอก็พอนะคะไม่พอก็ไม่รู้จะยังไงแล้วล่ะค่ะมาแต่หวังว่ารอบนี้อาจจะหมดก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคส่วนที่เหลือรอข้างล่างนะคะ เดี๋ยววนกลับมารับอีกรอบปวดแกก็รอแล้วกันนะเดี๋ยวฉันค่อยมารับใหม่ โอ้ยพาทุกคนนอนดีกว่าว้ายโดนไฟไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวลื่นเลย เกิดอะไรขึ้นกับเมืองของเราทำไมเป็นแบบนี้ หาวิธีแก้ให้หน่อยนะคะทุกคนโอ้โห เมืองนี้นี่แปลกๆนะเจอแต่เรื่องอะไรเนี่ย โหรอบนี้คือหนักสุดละ เดี๋ยวไปก่อนละกันนะขอไปพักก่อนละกันเดี๋ยวไปรับคุณครูที่เหลือด้วยอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว